สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับกับอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับ วันนี้ก็มาตามกันต่อครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 3 กรกฎาคมนะครับ วันที่ 3 กรกฎาคม 2567 นะครับ วันนี้ น่าจะไม่พลาดนะทุกคน น่าจะไม่พลาดครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 3 กรกฎาคมเนาะ ก็เน้นย้ำนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเนาะ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 3 กรกฎาคมนะ หวยก็มีเข้ามีหลุดนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆลงทุกวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู แนวทางของวันที่ 3 กรกฎาคมกันก่อนนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็มาดูแนวทางของวันที่ 2 กรกฎาคมกันก่อนนะครับสำหรับแนวทางของวันที่ 2 กรกฎาคม 2567 นะครับ ผมให้เด่น 3 4 9 นะครับ เด่น 3 4 9 ของเมื่อวานนะครับ ก็หลุดนะครับไม่มี ตัวเข้านะครับ ที่ใกล้เคียงสุดนะครับ ที่ใกล้เคียงสุดก็จะมี 595 นะครับหวยฮานอยพิเศษนะมี 9 นะครับ 4 และ 3 ไม่มีนะ มีเข้า 9 เด่น 9 ตัวเดียวเนาะ ก็หวยก็มีเข้ามีหลุดนะสำหรับแนวทางหวย ฮานอยนะครับเนาะ ส่วนของวันก่อนก็เข้าไป 3 หน่วยวันของวันที่ 2 ก็หลุดไปนะครับ ในชุดที่ผมให้ก็ไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูของวันที่ 3 กันเลยนะครับ วันที่ 3 นี่นะครับ ของวันที่ 3 กรกฎาคม 2567 นะครับ ให้เลขเด่นอยู่ที่ 402 เด่น 402 นะครับ นี่จะเป็นนอยรวมนะนอยรวม ผมจะเน้นไปทาง นอยพิเศษ นอยพิเศษไล่ตามลำดับลงมาปกติ VIP นะครับ ที่แนวทางที่มันจะเข้านะครับ เลข 3 ตัวก็จะมี 402 404 444 442 400 200 282 228 นะครับ เลข 2 เลขชุด 3 ตัวนะครับ 2 ตัวนะครับก็จะมี 40 42 02 44 28 22 32 84 00 นะครับ วันนี้ก็คัดมานิดเดียวนะ ไม่เยอะนะ หายไปคู่หนึ่ง ก็ วันนี้ คิดว่าน่าจะ เข้านะครับทุกคนน่าจะเข้านะ ว่าเลขมันซ้ำกันเยอะนะครับ ตามสูตรนะครับ สูตรอยู่ตรงนี้นะ 2 มี 4 มี 0 ผมว่ามาแน่นอนครับวันนี้ ไม่ต่ำกว่า 2 น้อยครับ สำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 3 กรกฎาคม 2567 นะครับ นี่คือตัวที่ผมคัดออกมาให้นะ ส่วนกลุ่มสูตรก็ประมาณนี้ใครชอบเลขเด่นก็ลองไปจับคู่ เล่นกันดูได้นะครับเน้นย้ำนะครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางสำหรับแนวทางหวย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับสำหรับเลขชุดเด่นนะครับเลขชุดเด่นของหวยฮานอยประจำวันที่3กรกฎาคม2567นะครับ ชุดเลขเด่นนะครับชุดเลขเด่นก็จะมี นอยเฉพาะกิจนะครับนอยเฉพาะกิจผมให้เด่น4นะครับเด่น4ผมให้4สูตรนะครับ นอยพิเศษนะครับให้4เหมือนกันครับ4 2ครับ นอยปกตินะครับนอยปกติผมให้0ให้0 0นะครับ VIP ผมให้2เบิ้ลนะครับ2 2นะครับ สำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่3กรกฎาคม2567นะครับ นี่ก็จะเป็นเลขเด่นที่ผมคัดออกมานะครับในแต่ละนอยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันที่3กรกฎาคมนะครับ ให้เด่น402นะครับ เด่น402ครับสำหรับแนวทาง ก่อนอื่นนะครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเนาะทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่3กรกฎาคม2567นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ